เกษตรกร ที่ทำนานะครับทำนาพวกทำนาเคมีนะครับเพราะต้นทุนการผลิตมันสูงนะครับอีกอย่างก็ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับต้องจุดต้องเผาต้องใช้ยานะครับปัญหาทุนการผลิตมันสูงขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะลดต้นทุนของตัวเองได้ เริ่มแรกเลยเราเราทำมาตั้งแต่ปี สี่หก นะครับตอนแรกๆเลยก็ทำอินทรีย์ทำอินทรีย์คือไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับคือหักดิบคือเราไม่ใช้เลยเฉพาะเกษตรกรในจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยไปรวมตัวกับทางจังหวัดทางยโสธรทางอุบลนะครับไปรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มข้าวคุณธรรมเราไม่มีใบรับรองเราก็เลยรวมตัวกันขอรับรองมาตรฐานไอโฟม ในมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยคือเขาไม่ให้เผาไม่ให้จุดนะเวลาหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราก็ต้องไถกบตอซังนะครับแล้วก็ปลูกหว่านปุ๋ยพืชสดเราจะต้องปลูกพืชในครบวงจรนะครับเราจะใช้พื้นที่นาให้มีประโยชน์ตลอดนะครับเราไม่ปล่อยให้ที่เป็นว่างเปล่านะครับเราจะปลูกพืชหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับแบบคุ้มค่าเลยครับและทีนี้มันจะสร้างเป็นรายได้เพิ่มให้กับสมาชิก เราพยายามทำให้คนรุ่นใหม่ที่คนรุ่นใหม่ที่กลับมาทำนาถ้าให้เขากลับไปใช้อย่างเดิมนั้นคงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเดี๋ยวรุ่นพ่อนี่ก็ยังใช้นวัตกรรมที่มีเครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับ
แนวคิดคนรุ่นเก่าก็จะเก่งเรื่องในการทำ แต่คนรุ่นใหม่ต้องมาเก่งเรื่องการตลาดเป็นความชอบนะผมว่าถ้าไม่ชอบเราก็จะมาทำในสิ่งที่เป็นชาวนาหรือเป็นตัวเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ เรื่องนวัตกรรมนะครับก็คือมาช่วยในเรื่อง ลดต้นทุนได้มากเพราะว่าหนึ่งเรามีรถเป็นของกลุ่มสองเราก็ลดค่าบริการค่าจ้างที่ถูกกว่าข้างนอกก็ถือว่าช่วยได้เยอะ
เหนื่อยครับแต่แต่ก็อยากก็ดีใจก็สิ่งที่ดีๆแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นชาวนาคนเขาจะมองว่าเราชาวนาเป็นคนที่ยากจนนะครับเป็นเนี่ยแต่ผมเนี่ยเห็นแล้วที่ทำมาเนี่ยคือรู้แล้วว่ามันมันดียังไงแล้วก็มีผลแล้วก็คนก็รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเกษตรกรที่สามารถที่ปรับเปลี่ยนจากเราเป็นชาวนาใช่ไหมครับตอนนี้เราไม่ได้เป็นชาวนาอย่างเดียวเราเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
รับกับนโยบายของรัฐบาล
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมใจโนนค้อทุ่งถือเป็นอีกหนึ่งต้นแบบในการทำเกษตรอินทรีย์ของเกษตรกร ที่รู้จักการปรับตัวได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ
การบริหารจัดการนะครับ เรื่องการทำบัญชีทำอะไรในการบริหารจัดการกลุ่มเนี่ย ก็ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามเรียนรู้ครับสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็ถาม
สวัสดีค่ะ ฉันนางนิภาพันธ์เหล่าแคคลังจังหวัดอำนาจเจริญในฐานะประธานคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอำนาจเจริญ คณะคบจ.อำนาจเจริญ ได้นำทีมคณะผู้บริหารการคลังรวมถึงภาคีเครือข่ายเติมเต็มให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องสมาชิก ร่วมใจโนนค้อทุ่งในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อดำเนินการยกระดับผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์สู่มาตรฐาน A Product นั้น เราได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตข้าว การเก็บรักษาข้าวเปลือก ระบบผลิตข้าวสาร ออกมาเป็นแพ็กเกจ หรือช่องทางการตลาด ซึ่งพ่อแม่พี่น้องชุมชนโนนค้อทุ่งก็ได้รับความรู้ที่คณะคบจ.ร่วมกับภาคีเครือข่ายไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวให้ได้มียอดขายที่เป็นที่รู้จักและสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงได้ส่งเสริมความรู้ด้านภาษี ด้านวินัยการออม ด้านกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปค่ะ